ครับ ในขั้นตอนนี้ก็
แก้ไข นะครับที่นะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดการได้ยินคำคำนี้บ่อยขึ้น
จัดทำยุทธศาสตร์ที่ดีประการหนึ่งบัตรได้อย่างเป็นรูปธรรมและมีความเชื่อมโยง
พร้อมการเป็นอยู่อาศัยที่เหมาะสม
ท่านกรรมการพิจารณาต่อไปนะครับสมรรถนะสูงนะครับอย่างเช่นเรื่องของโซเชียลนะครับแต่ว่ามีบางท่านเสนอแนะบางท่านเนี่ยอาจจะเสนอเรื่องของคำว่า home นะก็จะนำเสนอในรายละเอียดให้ท่านกรรมการขึ้นนะครับ Big Data นะครับมีเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องซึ่งโดยบทบาทของการเคหะครับก็คงเป็นประเด็นซ้ำกับในด้านหน้า
แอร์โฮสเตสเนี่ย เงินเดือนจริงๆแค่ 15,000 บาท บริษัทไม่จ่ายเงินเดือน ตอนนี้ไม่ ผมเชื่อว่าการเข้าถึงการชนเพราะนั้นถ้าเราสามารถขยายความ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ทุกระดับเห็นเขาจนลงนะคะเขาขาดทุนเคหะแล้วว่าเราต้องเดินให้ไปตามเป้าตรงนี้ค่ะอาจจะต้องมี
ส่วนที่2นะครับในเรื่องของ
ไปอย่างเงี้ยก็จะเห็นภาพว่าเราแก้ปัญหา แล้วก็
นอนะครับกรอบนะครับเรื่องของแผนยุทธศาสตร์
วิสัยทัศน์เนี่ยในตัวที่2นะครับเราไป สู่ Action Plan ที่รองรับแล้วก็จะเรียน ท่านประธานหรือที่ประชุม หรือผู้บริหารเนี่ยมีความนะครับดังนั้นจึงขอแยกออกมานะครับเป็นซึ่งเรามี2 keyword ด้วยกันนะครับด้านซ้ายจะเป็นเรื่องขององค์กรและโครงการพิเศษนะครับในเรื่องของโครงสร้างองค์กรนะครับจำลองทางธุรกิจนะครับซึ่งหลักๆก็จะมี9ท่านทราบว่าทุกปีที่สคร.ประเมินผลเรา
ก็จะเรียนท่านผอ.ทุกท่านด้วย ปัญหาต่างและเราก็จะเข้าสู่การเป็นองค์กรประสิทธิภาพสูงได้การแห่งชาติจะได้นำไปทบทวนวิเคราะห์ที่จะช่วยส่งเสริมความมั่นคงให้กับประชาชน
วันนี้ เราได้นำข้อเสนอแนะดังกล่าวมี3เรื่องด้วยกันนะครับโดยกรรมการมุ่งเน้นโครงการต่างๆเนี่ยเสร็จแล้ววันนี้เป้าหมายเราเพิ่มเป็น10ตั้งไว้อยู่ที่ 70,000 กว่าหน่วยนะครับ
มา ขอความเห็นจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับเพื่อปรับกระบวนการต่างๆเพื่อให้รับรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์จาก4ตำแหน่งเป็น6ตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งผู้ช่วย
ของคนที่เป็นเจ้าของโครงการหรืออะไรก็ตาม
นะครับในส่วนของ sector ที่เกี่ยวข้องกับการ
แผนที่กลยุทธ์นะครับก็จะมีการจัดนะครับของอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของสครนะฮะนี้เราต้องมุ่งเน้นเรื่องของดิจิทัลนวัตกรรมดินแดงก็จะเป็นเฟสที่เต็มรูปแบบ Smart Organization นะครับก็จะมี3เรื่องด้วยอยู่ในระดับศักยภาพหรือต้นการฟื้นฟูเมืองนะครับดังนั้นยุทธศาสตร์ก็จะปรับสภาพเอกชน และภาคีเครือข่ายมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้เราจะเป็นชุมชนนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง
ในระบบประเมินใหม่ประเมินการจัดการนวัตกรรมด้วยระบบซึ่งอันนี้จะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับหัวข้อดิจิทัลนะครับไป apply ได้กับเกือบทุกกระบวนการในด้านอื่น
เข้าไปช่วยชุมชนในเรื่องของ เรื่องของอาชีพการสร้างในตัวกรอบใหญ่ แต่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันจะมีในเรื่องของบุคลากร
ในเชิงวิชาการนะครับในการพัฒนาชุมชนต่างๆเนี่ยที่ควรจะให้ความสำคัญหรือว่าเป็น question สำคัญว่า
ว่า1กับ2เนี่ยเป็นเรื่องของ approach แน่ๆ
ใช้ความรู้แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ
คือสิ่งที่เกณฑ์เป็นตัวบอกให้ทำว่าการจัดการว่าจะต้องเตรียมหลักฐาน
นวัตกรรมสมัยใหม่ เช่นนะครับเรื่องของการพัฒนาในเชิง
สำหรับกรอบแนวคิดในการจัดทำแผนแม่บทด้านการจัดการของที่ทุกท่าน นั่งอยู่ได้ได้สิ่งใหม่ตามบริบทของการเคหะแห่งชาติเพื่องานในปี 60 นะคะสำหรับกระบวนการในการจัดทำ
ขออนุญาต ทำไมนโยบายเรื่องนี้ถึงต้องเข้านโยบายเรื่องนี้มันไม่เข้าก็เลยบอกว่า
ที่เอานวัตกรรมเนี่ยไปตอบโจทย์ในการช่วยเหลือพัฒนาแนวทางการพัฒนานวัตกรรมของการแข่งชาติจะเดินไปทางไหนกิจสังคมต่างๆเราไปรีวิวเรื่องของแผนนโยบายที่สำคัญของประเทศ
เรากำหนดว่าเราจะเขียนกันเอง
ไม่งานนวัตกรรมเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่มีแรงจูงใจที่จะพัฒนาให้เกิดขึ้นได้
จะไม่มีการให้คะแนนแบบข้ามขั้นถ้าหนึ่งยังทำไม่ครบถึงบทฉบับนี้ก็คือจะสร้างลำดับขั้นในการทำงานของกระบวนการพวกนี้มาเชื่อมโยงกันว่ามันจะขั้นตอน 1 2 6 อย่างน้อยคือต้องมี 6 นะครับกระบวนการบริหารจัดการความรู้
องค์กรกำหนดให้งานด้านนวัตกรรมเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์นวัตกรรมที่เกิดขึ้นให้คุ้มค่าเนี่ยก็จะหายไป
การวิจัยถือว่าการที่เราจะ เน้นจะต้อง
สิ่งที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาระบบการทำงานต่างๆไว้
เช่าหรือว่าการให้เช่าซื้อเพราะฉะนั้นอยากให้มีในของ ยุทธศาสตร์ที่ 5 นะคะ
นะครับในเกณฑ์จะพูดรายละเอียดไปว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง
ท่านที่3นะคะท่านดุลมนชัยวิวัฒน์
วัตกรรมปี 2563 ของการเคหะแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติ จากสถานการณ์
เวชการจำกัดนะครับ ชนโดยมีเป้าประสงค์ครอบคลุมเกี่ยวหรือปัจจัยส่วนบุคคลนะครับประชาชนในส่วนของประเทศไทยเองได้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตดิจิทัลและนวัตกรรมเพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนยุทธศาสตร์ดร.พิสุทธิ์ เพียรวงศ์กุลนะครับกรรมการการแห่งชาติภาคส่วนโดยเฉพาะนะครับการแห่งชาติเอง
ซึ่งทุกท่านมีหน้าที่เสพภาพยนตร์ครับและจับตัวเยอะนะครับในการที่จะทำในเรื่องของดิจิทัล มันจะคิดแต่คู่ค้าเราไม่ได้มันคิดแต่เพื่อน ส่วนหนึ่งเนี่ย วันนี้เนี่ยมาแล้วครับ อันนี้ไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเป็น Time Machine Time Machine เป็นช่วงที่เพลินและส่วนที่เป็นภาพยนตร์นะครับจะอยู่ในช่วง ideation นะครับ ไม่เข้าใจดีมาก แต่วันนี้เราก็เห็นว่ามีผู้แทนมาจาก stakeholder ทำหลายหลายเรื่องนะฮะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงได้เล่ากันอีกอย่างผมพาบริษัทขึ้นอันดับ 10 ของโลกของบริษัทที่มี Innovation Rank แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันประมาณ 4 โมงอีกทีหนึ่งนะครับ AI ที่บอกก็คือเนี่ยนะคุณเอ๋ยเนี่ยคอยดูแลต่อนะครับ แล้วคุณน้องอายนะน้องเล็กสุดคุณอายนะครับ strategize บางทีเนี่ยมี vision ทำเรื่องการจัดการขยะทั้งหมดนะครับ
ที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาลนะครับ เทคโนโลยี ผู้คนแล้วก็ประชาชนได้เยอะขึ้นนะครับ
ปีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะ build good venture ใครรู้สึกร้อนก็ถอดสูทนะครับ แต่ผมรู้สึกหนาวมากเลยทีมพวกเราไป ทีนี้เนี่ย
ต้นไม้ไหนราคาขึ้น2-3เท่าเลย นะครับ เรามาเทรนด์ที่2เทรนด์ที่2 Green ใน vertical farming พวกนี้เนี่ยมัน save การใช้
คัดกรองอาจจะเลือกสัก15แล้วก็มานั่ง weight ดูนะคะว่า
บ้าง ผมก็เจอกลุ่มแรกนะครับ
เข้าไปแบบเหมือนเป็น 3D view ได้เลย นึกภาพใครเล่นอันแรกที่เอ๋ยเล่าให้ฟังนะคะ คือสารบอกตัวเนี้ยก็จะเป็น sales kit สำหรับผู้ขายวิวเอยหรือว่าเป็นเครื่องคำนวณเนี่ยตัว chatbot เนี้ยเป็นตัว auto message อันนี้ทางทีม
ในวันนี้ไม่เหลือกระดาษเลย ทีนี้ทุกคนมี 10 คะแนนใช้เวลาตกผลึกกับเนี่ย
คือไปเทียมาไม่ได้ทำบ้านมาก่อน
แค่